อนักเรียนคาคลิปสองต่อนะคะฟังเสียงเัินไปก่อนตามเพื่อน่นยลูกบอกว่าคลิปเมื่อกี้มันหลุดไปนะคะไม่เป็นไรค่ะจักรวาลคอนเฟิร์มนะคะใครได้ดูคลิปนี้โชคดีมากเสียงนี้คือเสียงการนับเงินนะคะ ่กลกไปบอกเพื่อนนะคะว่าคลิปเมื่อกี้นะคะมันหลุดไม่เป็นไรค่ะจกักรวาลคอนเฟิร์มว่าพวกเรานะคะจะมีเงินนะคะเงินล้านนะคะกับทุกคนนะคะอะเข้ามาฟังไปก่อนแหมกกำลังกำลังแบบนะจกักรวาลคอนเฟิร์มนะคะลูกตามเพื่อนหน่อยนะคะฟังเสกเงินไปก่อน รู้แล้วจักรวาลจะให้ตัดเขียนเงินให้พวกเราแน่ เดี๋ยว1,000ันครูต่อเลยนะคะฟังเสียเงินไปก่อนคลิปนี้เราจะได้ฟังเสียงเงินตั้งแต่ต้นคลิปเผื่อใครเอาไปตัดเนาะ่ะโอเคครูต่อเลยนะคะนี่คือสิ่งที่ตอนที่ครูนะคะเมื่อก่อนตอนที่ครูยังไม่มีนะคะครูก็ไปที่แบงก์แล้วก็ไปดูแบบเนี้ยดูทุกวันเลยค่ะนักเรียนขาดูแล้วก็ได้กลิ่นแบงก์ เวลาเราไปแบงก์เราจะได้กลิ่นแบงก์ใช่ไหมคะอ่าได้กลิ่นมันค่ะแล้วตาครูค่ะมันจําภาพการนับแบบนี้มันเข้าประสูตรจิตใต้สำนึกครูเลยใครเป็นคนบอกครูบอกเองครูให้ภาษาตัวเองว่าเงินทั้งหมดนั้นคือของฉันต่อไปฉันจะเอาเงินมาฝากแบงก์นะปึกเราเป็นล้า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 น,ล,านล้านเลย นะเดี๋ยวครูจะให้เราโปรแกรมนะคะ h a กจิตได้สำนึกของเรานะคะผ่านเสียงการเงินและดนตรีเพลงขอบคุณนะคะสำนึกดูคุณนะเพลงปฏิหารแห่งการขอบคุณนะคะเสร็จแล้วสิ่งที่หนูจะต้องทํานะคือพิมพ์ความรู้สึกเสมือนเราได้มาเรียบร้อยแล้วห้ามมี0.001 000, 000, 000, ที่คิดว่านะั่นมันคือเงินของครูนี่หว่าไม่ค่ะให้เรารู้สึกไปเลยว่านั่นะ่ะถ้าตรงนั้นมันทั้งหมดมันคือเงินของเราเราจะรู้สึกอย่างไรเอาความรู้สึกพิมพ์เข้ามานะคะ อ่ะินความรู้สึกมาค่ะ นึกใหม่ค่ะเอามือจับแบนไปทิมความรู้สึกไป พิมพ์คำสับทางการเงินของคุณใหม่ตอนนี้เลยค่ะคุณรู้สึกอย่างไรถ้าทั้งหมดนี้มันคือของคุณค่ะและมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะรู้สึกถึงมันพิมพ์ออกมาโปรแกรมออกมาลากคําสับเด่นๆออกมาจากหัวของคุณค่ะสร้างคําสับด้านดีๆให้กับการเงินการงานของคุณค่ะ มีความสุขจังเลยค่ะหนูได้รับเงินทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะมีอะไรอีกพิมพ์ให้เยอะกิน17อย่างค่ะขั้นต่ำ17อย่างขอบคุณเงินทองมากมายเหลือเฟือตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนในครอบครัวหนูมีความสุขมากค่ะโอ้ยเงินเงินผมช่างมากมายเหลือเฟือจริงๆเลยครับขอบคุณมากเลยนะ่ะเงินมากองอยู่ตรงหน้าชั้นเงินทั้งหมดในของชั้นเรียบร้อยแล้วเงินไหลามารัวๆทุกทิศทุกทางเลยค่ะ ขอบคุณเงินทองนะที่สร้างความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับฉันและทุกคนในครอบครัวขอบคุณเงินที่ถาโถม,มหาฉันทุกอีกนาทีฉันรักเงินเงินรักฉันทำไมเงินมหาหาง่ายอย่างนี้นะ เวลาคุณจับแบงกาโมแล้วคุณรู้สึกว่ามันคือแบงกาโมคุูไม่เป็นแบบคุณเวลาครูจับทางการเงินหรือการงานของครูครูรู้สึกแม่นจริงทุกอย่างเวลาครูไปส่งของค่ะครูอยากงานของครูเป็นงานออนไลน์ถูกไหมคะครูขายของออนไลน์ครูสร้างธุรกิจออนไลน์ครูอยากจะประสบความสำเร็จครูทํายังไงคะครูไปค่ะบอลเคอร์รี่ค่ะและครูไปขอเขาถ่ายรูปค่ะขอถ่ายรูปไหนได้ไหม ที่อยากถ่ายรูปถือสินค้าเราไปค่ะขอถ่ายรูปก,กับเขาค่ะและครูก็บอกกับพนักงานว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนะน้องน้องจะคียของพี่จนน้องนิ้วล็อกเลยครูพูดอย่างเนี้ยทุกวนันทุกวนันครูมีการติดสินบนเจ้าพนักงานด้วยค่ะคือซื้อกาแฟซื้อชานมไข่มุกไปให้เขาทุกวันค่ะเพื่อไปขอถ่ายรูปค่ะครูนําตัวเองไปสู่จุดที่ทําให้เราได้กลิ่นแห่งความจริงไปแบงก์ก็ไปไปขนส่งก็ไปค่ะ ในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะครูไม่ได้มีต้นทุนทางสังคมค่ะครูไม่ได้มีเงินทุนในการลงโฆษณาค่ะครูไม่ได้มีใครสนับสนุนครูค่ะครูมีสิ่งเดียวที่สนับสนุนครูสตาคือจักรวาลครูรู้ทางรัฐระดับโลกครูเก่งเรื่องการตลาดโคตรเลยค่ะครูเป็นมหาเทพออนไลน์ค่ะครูใช้ความรู no ้สึกเสมือนจริงท right ุกอย่างค่ะในการสั่งทุกอย่างให้แม่มาเร็วค่ะและไม่มีทัก 0.001%เลยที่ครูคิดว่ามันจะไม่ได้แต่ตัวมันวิ่งเข้ามาไหมคะไอตัวตัวมาถามว่าเมื่อไหร่จะได้มีคะ่ะแต่ครูบอกเองว่าเดี๋ยวก็ได้เมื่อไร่ที่เราคู่ควรเดี๋ยวจักรวาลให้เราเองครูไม่ได้เร่งเรามันคะ่ะแต่ครูรู้อย่างเดียวว่าถ้าวันนี้ฉันเบิกบานเท่านี้ฉันยังได้เงินหมื่นหนึ่งแล้วถ้าฉันเบิกบานมากกว่านี้ล่ะครูเร่งสปีดค,คะ่ะกระตุ้นพลังงานของครูนอกจากการที่ครูสัมผัสรู้สึกจริงไปกับมันแล้วนะ ครูยังกระตุ้นมันค่ะด้วยพลังงานสูงสุดค่ะครูทําตัวเองให้เป็นคนที่มีพลังงานสูงค่ะหลายคลิปที่ครูสอนแล้วครูสร้างไวเบรชั่นให้พลังงานของตัวเองถูกกระตุ้นให้ตัวเองพลังงานสูงค่ะและพราะครูพลังงานสูงว่าพลลับครูมันสูงหมดเลยค่ะจักรวาลจะส่งบททดสอบมาวันนี้ไม่มียอดโอนครูไม่เสียใจค่ะครูบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จักรวาลจะทบให้พรุ่งนี้ยังไม่ทบไม่เป็นไรเดี๋ยวบัลลูนทบให้บัลลูนยังไม่ทบไม่เป็นไรเดี๋ยวจักรวาลแม่งมาเพิ่มบุญทวีคุณที ครูไม่เคยเฟลกับเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่จักรวาลมาพิสูจน์ใจแต่คนทั่วๆไปค่ะระหว่างเทนกับจักรวาลกูแลนดูเฮะยเมื่อไรจะมาจะได้ไหมไไมันทะไมช้าจังเรื่อง,องคุณค่ะเข้ากับยกเรื่องหมดค่ะเทกระจาดทิ้งปลูกต้นไม้มากําลังจะออกดอกออกผลเลยถอนต้นไม้ขึ้นมาก่อนสมครับเพราะเรียนเพราะเรียนรู้แล้วฟังไม่ได้สับเพราะเรียนรู้แล้วทําต่าแต่อยากได้ผลลัพธ์สูง เพราะความตั้งใจมันไม่เท่ากันไอ้หนูมันไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจบชั้นอะไรเพราะครูสิตาพูดภาษาคนมันเกี่ยวกับคุณอะใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วใฝ่ลงมือท,ทํหรือเปล่าความสําเร็จง่ายมันง่ายอยู่แล้วความสําเร็จจริงแม่งจริงอยู่แล้วแม่งจริงของจริงแล้วแต่คุณต้องไปทํามันสุดใจอย่ามาทํามั่วๆคาศัพท์สโล่เสลความขอบคุณยังไม่มีเลย คนที่มาพิม่าหนูอยากสำเร็จเรื่องการเงินดนึ่งดุลเงินได้จ้าค่ะไปดูดิที่การขอบคุณของครูที่ครูนําขอบคุณมาห้าร้อยกวันมีคุณอยู่ในนั้นกี่วันโธ่แค่เครื่องมือวิเศษคุณยังไม่เอาเลยถูกเป่าการขอบคุณทําไมต้องขอบคุณคะเพราะเซลล์ด้านดีมันแตกตัวแบ่งเซลล์คุณยังไม่เคยแบ่งเซลล์ด้านดีเลยแล้วคุณจะเรียกร้องอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อกี้ครูให้เราขอบคุณเรื่องการเงินเห็นขนาดนั้นเราแค่อุ้ยเงินของฉันหมดเลยคุณพูดได้แค่นั้นเหรอคะ นั่นแหละคะ่ะที่คุณเรียนคำศัพท์นั่นแหละคะ่ะนั่นคือสิ่งที่คุณเรียนกับครูมาเจ็ดวันที่ผ่านมาหรอคะคุณไม่ได้เรียนค่ะครูเรียกว่าคุณมาดูเฉยๆค่ะครูมาบ่อยไปหรอคะเดี๋ยวครูจะได้นานๆมาทีค่ะอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเราถึงไม่เป็นหนึ่งคนในการประสบความสำเร็จเพราะเราไม่เคยยืนเด็ด พราะเราไม่เคยสม่ำเสมอคุณสิตาออกกําลังกายคุณไปส่องที่หน้า Facebook พัสิตาศักสิริธนาคุณค่ะ71วันไม่เคยหยุดสักวันเดียวและเพิ่มขึ้นด้วยค่ะจากเมื่อก่อนออกกาลังกายเท่าไหร่30นาทีทุกวันนี้2ชั่วโมงกว่าค่ะ71วันไม่เคยหยุดสักวันเดียวการขอบคุณองคิตาแม้แต่วันเดียวก็ไม่เคยหยุดมีสติเมื่อไหรา่นึกอะไรได้ขอบคุณหมดค่ะคุณละ่ะคะ คุณแตกตัวแบ่งเซลล์ด้านดีไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณเอาเซลล์ด้านลบมาแตกตัวแบ่งเซลล์ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะคุณเรียนรู้กับคนสําเร็จจริงกี่เปอร์เซ็นต์คะคุณแวะไปดูกระต่ายป่าแลดเผือกเท่าไหร่คะคุณก็ตอบตัวคุณได้ไม่ต้องมางองแงไม่ต้องมาสโลกเสลถือว่าคุณสม่ำเสมอในการลงมือทำหรือเปล่าคุณเข้าสนามแม่เหล็กหรือเปล่า การขอบคุณการล้านเลงเบิกบานมีความสุขป <mod> ิต so ิสุขละลิขริทุกอย่างมันคือการแตกตัวการยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งครูสอนทุกวันครูตาพูดทุกวันทาไมต้องนั่งสมาธิเพราะกดแรงดดูดมันไม่ได้ใช้แค่กดแรงดันดูดมันต้องใช้กดในการปล่อยวางด้วยคุณนั่งสมาธิวันหนึ่งกี่รอบคุณนั่งตรงเวลามีเปล่าช่วงที่นั่งตรงเวลาสักเวลาหนึ่งะแล้วออกจากสมาธิแล้วคุณคาดหวังหรือคุณปิติสุขสอนไหม สอนคุณสม่ำเสมอหรือเปล่าย้อนไปดูซิว่าเมื่อเช้าเราขอบคุณกับครูหรือเปล่าถึงครูไม่ได้บอกว่าสายเสกนอนเร็วตื่นเช้าคุณต้องต้องรู้เปล่าว่าสายเสกต้องนอนเร็วตื่นเช้าทาไมคนที่นอนทําร้ายร่างกายตัวเองมึงเรียกตัวเองว่าสายเสกได้ไงวะมึงเรียกตัวเองว่ามึงอยู่ในกฎจักรากวาลกฎดั่งดึงดูดได้ไงวะในเมื่อร่างกายมนุษย์เราอาศัยสังขารเนี้ยแต่เราไม่รักสังขารเนี้ยแล้วเราจะดึงดูดได้ไง เดี๋ยวเราตายไปมันก็มีแค่ดวงจิตเราออกไปเราเอาร่างกายสังขารนี้ไปไม่ได้ถูกเปล่าเอา้าคุณยังไม่ดูแลที่เขาให้คุณอาศัยเลยอ่ะแล้วคุณจะมาหวังการดึงดูดอะไรอ่ะคุณยังไม่โปรแกรมครําศัท์ดีๆให้ตัวเองเลยคุณยังไม่ให้ความรักในร่างกายที่เขาอยู่กับคุณเลยอ่ะแล้วคุณจะเรียกร้องอะไรวะนั่งสมาธิตรงเวลายังทําไม่ได้เลย ทำไมผลลัพธ์ไม่มีการรันตีค่ะว่าการพูดถึงผลลัพธ์การเงินการงานของคุณมันไม่ลื่นไหลค่ะกลับไปย้อนดูคลิปที่ครูสิตาใส่หมวกแล้วสอนใหม่ค่ะไม่พูดซ้ําค่ะต่อไปจะไม่พูดซ้ำา็ถือว่าสอนแล้วคุณได้ทําสิ่งที่ครูบอกเปล่าในบทเรียนครูให้เราทําอะไรถ้าคุณทําไม่มีไม่ได้หรอกค่ะแต่คุณไม่ได้ทํายอมรับมาเถอะ ก็สมแล้วค่ะเรียนกันสองสามพันคนเข้าคอร์สไม่ถึงร้อยคนทําไมคะนั่นคือคนที่ไม่ได้ทําไงถ้าทํามันก็ต้องมีผลลัพธ์คนมีผลลัพธ์ร้อยกว่าคนก็โอเคค่ะร้อยคนนี้ถ้าได้เรียนคอร์สว,ว้าวกลายเป็นเศรษฐีของโลกร้อยคนแล้วมีไรายได้มากรวมกันเศรษฐีของโลกนะคะร้อยคนมีไรายได้หนึ่งถึงร้อยนะคะมีไรายได้รวมกันเนี่ยมากกว่าคนทั้งโลกนั่นก็เพียงพอค่ะถ้าเขาฝันใหญ่มากพอ เวลาคุณร the ับเงินมาเวลาเงินเข้ามาหาคุณคุณมีพลังแบบไหนคุณเวลข้ามเงินหรือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเงินนี้ได้มาต้องจ่ายคุณสั่งมันทันทีว่าเงินเข้าคุณปุ๊บต้องจ่ายปั๊บหรือคุณสั่งว่าเฮ้ยเงินเข้าฉันเงินเข้าง่ายมากคอยดูนะต่อไปมันจะเข้ามากกว่านี้อีกเป็นร้อยเป็นพันเท่าคุณได้พูดหรือเปล่าเห็นป่มสอนทุกวันแต่เพราะของมันฟรีไงก็เลยปล่อยรั่วดีแล้วค่ะคุณก็คู่ควรที่จะอยู่ในแค่ฟรีอย่างเดียวค่ะ พราะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จจริงๆคุณจะตั้งใจเรียนเพื่อเป็นผลลัพธ์เพื่อไปลงคอร์สแอดวานซ์มากกว่านี้ค่ะคุณแค่อยากเป็นนักเรียนเฉยๆคุณไม่ได้อยากได้รับการเรียนดีและได้ทุนทุนจากจักรวาลคุณไม่ได้อยากได้เพราะถ้าคุณอยากได้จริงคุณจะไม่มีข้ออ้างค่ะและหยุดสักทีค่ะอยากสาเร็จเร็วหยุดอ้างค่ะจะหาจากไหนและข้างเงินมันมีเยอะแยะมั้งคะคุณป้าคุณพี่คุณตาคุณน้าคุณอาอย่าวมจะขอสิคะสร้างสิคะ คนเราวุฒิการศึกษามันไม่เท่ากันมันไม่เกี่ยวกับวุฒิค่ะครูสิตามมหกค่ะเจ้าสัวปสี่ค่ะแต่ความขยันหรือเปล่าที่ต่างกันมองหาสิค้าไปดูข่าวทำไมไปดูสิค้าใครก็ทำมาหากินเงินไม่มีใช่ไหมคะไปหาขายค่ะถนัดขายอะไรคะขายปุ๋ยอ่ะไปถามดูที่ไหนมีปุ๋ยให้ขายออนไลน์เยอะแยะค่ะถ้าผมรับไปขายผมไปหาออเดอร์ให้แบ่งกับอะไรให้ผมหน่อยได้ไหมปากเปิดตลาดเปิดค่ะอ่ะ อยากขายผักขายผลไม้ขายอะไรไปปากเปิดค่ะแม่ค้าจ๋าเพอ,เอิญไม่มีทุนนะจ๊ะขออนุญาตเอารูปไปโพลแล้วจะหาออเดอร์ลบกวนแม่ค้าแบ่งกับไรให้ได้ไหมจ๊ะปากเปิดสิจ๊ะขี้เกียจหรือเปล่าถามตัวเองหน้าบางหรือเปล่าถามตัวเองไม่มีจะกินยังหน้าบางเหรอมันไม่ใชใ่ในวันที่ครูติดลบในวันที่ครูไม่มีใครครูไม่มีเงินครูไม่มีอะไรสนับสนุนครูก็ต้องเปิดปากครูนี่แหละค่ะ ปากเราไม่ได้เอาไว้ลงอมเหรียญตอนตายลูกปากเราเอาไว้สร้างสิ่งที่มีความหมายตอนเรามีชีวิตอยู่และไอการที่เราจะมานั่งเทนตัวเองเอาหนังสือมาจดมานั่งเขียนมานั่งอ่านมันไม่ได้ทําให้เรานิ้วเสียหรือพิการนะฮะแต่มันทําให้เราสมองเป็นโคตรเพชรอะ่ะเออมันเกี่ยวกับการเรียนรู้และคุณเอาจริงกับมันต่างหาก หนูเชื่อไหมว100่าร้อยละร้อยของคนนะคะที่ตัดสินใจสําเร็จจริงๆนะฮะและเมื่อเจอครูสิตานะสําเร็จจริงๆค่ะและเกินเป้าร้อยละร้อยค่ะของคนที่ตัดสินใจจริงๆนะร้อยละร้อยสำเร็จทะลุเป้าทุกคนค่ะแต่คนที่ไม่ตัดสินใจสําเร็จร้อยละร้อยเลยล้มเหลวค่ะดูดูครูแล้วคิดดีคิดบวกเยวมากได้พลังเยอะมากค่ะเวลาเครีย<ค>ด,ด,ดมาดูครูดูภาษาเขาเลยค่ะเวลาเครียดมาดูครูเวลาไม่เครียดนะคะไม่ดูไง ชีวิตหนูเท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะแล้วแต่จ้ะแล้วแต่หนูเลยชีวิตหนูจ้ะเห็นปะเขาก็จะเป็นเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละเพราะเขาสั่งจิตใต้สำนึกเขาเขาสั่งสมองเขาให้ดึงดูดแต่เรื่องแบบน,นั้นไงอธิฐานจิตเรียนจักรวาลส่งให้ความตั้งใจตั้มลูกศิษย์ครูค่ะเมื่อก่อนบ้านแตกสาแตกขาดชีวิตลําบากกันหลายคนเชาน้าไรเช่านาบ้างอธิฐานจิตค่ะฟีดมาเจอคลิปครูสิตาค่ะ ครูเอามาชุบเอามาเลี้ยงค่ะสร้างยอดธุรกิจเป็นร้อยล้านค่ะ 000, 000, 000, 000 000ยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยล้านเยอะแยะค่ะถึงจุดหนึ่งค่ะลืมสิ่งที่ตัวเองอธิษฐานค่ะลืมสิ่งที่ตัวเองเปลี่ยนชีวิตค่ะเอาครูไปด่าเอาลูกครูไปเผาเอาเอาไปดินทากันอ่ะครูไม่ต้องทําอะไรค่ะเพราะครูไม่เคยเห็นเขาอีกเลยค่ะหลังจากที่เขาเออกไปจากวงโคโจรครูคนที่ครูจะตัดออกจากวงโคโจรได้เร็วที่สุดคือคนไม่ซื่อสัตย ไม่รู้ชีวิตเป็นยังไงคุณตอบไม่ได้ค่ะจักรวันกฎจักรวันทํางานเที่ยงตรงอยู่แล้วค่ะถ้าคุณปล่อยอะไรไว้คุณไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องนั้นเองค่ะโดยที่เราไม่จัเป็นที่ต้องไปติของร้องเปล่าหรือไปนั่งเสียใจค่ะคุณไม่เสียใจแล้วคูไม่ซีเรียสด้วยคูมีหน้าที่สร้างของเราคุต่อค่ะอืดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณจะบอกตัวเองเสมอว่าเฮ้ยกูไม่เลือกที่จะหยุดรอกูเลือกที่จะสร้างเว้ย เพราะเวลากูมีจํากัดถ้ากูมัวแต่รอเอา้าอีศีมาอีจวงมาเอลซาซูซี่มามึงมาสิมันมึงไม่ไม,ไม,ไม,มาวะแล้วเราต้องเดินกลับไปเพื่อไปดนันโดดใครสักคนหนึ่งให้มาประสบความสำเร็จแบบเรากูบอกไม่ใช่วะคนอยากประสบความสำเร็จจริงๆมันต้องเป็นเหมือนกูเพราะวันที่กูไม่มีใครกูก็โดดเองกระโดดเองคว้าเองเหยียบเศษแก้วเศษทดินดินทรายเองค่ะกระโดดวิ่งหาค่ะครูบาอาจารย์ตยัวไหนที่เรียนแล้วสำเร็จกูจะไปแต่มันไม่มีต้นแบบไงคนที่โคตรจนแล้วลุกขึ้นมาโคตรรวยอะแล้วใช้ทางรัฐเนี่ย กดจักรวานกดแรงดูดมันไม่มีไงเลยต้องสร้างตัวเองขึ้นมาไงโอเคบางคนมีสามีรวยครอบครัวปานกลางฐานะดีเรียนจบสูงไม่แปลกค่ะเขามีแต้มต่อมากกว่าครูสิตาเยอะค่ะครูจบม .6 ชีวิตล้มเหลวค่ะแถวบ้านจนกันหมดครอบครัวจนกันหมดพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านอยู่กันหมดวันนี้ครูจะหันหน้าไปหาใครมันไม่มีไงขอบคุณไงความจนที่สอนให้เราอึดครูโบต้าล็อกอ่ะฮามาเจอครูสิตาอึดกว่า บอกตัวเองเสมอเฮ้ยกูอึดกูทนออกกําลังกายทุกวันค่ะเหนื่อยไหมคะโคตรเหนื่อยค่ะอยากจะกรี๊ดไหมคะโคตรอยากกรี๊ดค kind of ่ะไอตัวร้ายสองตัวมันพูดกันไอตัวร้ายแกไอตัวอีกตัวหนึ่งมันคุยกันลิตเติ้ลไวทเสียงเล็กๆแม่งคุยกันเอ้ยพักก่อนไหมวันนี้มันพูดทุกวันแหละค่ะแต่ครูบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรสิตาเราทําได้ไม่เป็นไรสิตาเธอไปต่อไม่ว่าเจออะไรก็แล้วแต่ครูจะบอกตัวเองเสมอว่าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเฮ้ยอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว เชื่อส <t ick le> no. ิ่สำเร็จง่ายสำเร็จไวเชื่อสิ่สำเร็จง่ายสำเร็จไวเชื่อสิ่สำเร็จง่ายสำเร็จไวอินิีเดียวก็ถึงแล้วเฮ้ยเป้าใหญ่เป้าเล็กจักรวาลดิทำงานเท่ากันกูกำลังพูดฝันใหญ่เท่านั้นยิ่งกูทราคุณค่ากับผู้คนจักรวาลยิ่งรักกูยิ่งกูช่วยเหลือผู้คนจักรวาลดิยิ่งให้ผลลัพธ์กูกูไม่สนใจกูไม่สนใจทางมากูไม่สนใจทางไปกูรู้อยู่เดียวกูจะให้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 ใครเจอกูโคตรโชคดีใครทำกับกูโคตรโคตรโคตรโชคดีบอกตัวเองแบบเนี้ยแล้วทำมัน เรียนรู้มันค่ะรู้สึกถึงมันค่ะอินค่ะเอาตัวเองค่ะไปเข้าสู่ตรงไหนที่เป็นเหตุการณ์จริงค่ะเข้าไปดูบ้านดูรถค่ะตอนนี้เรายังดูไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสค่ะดูลูกค่ะในมือถือรู้สึกค่ะเสกมันรู้สึกอินเหมือนเราเข้าไปอยู่ในนั้นแต่งรูปตัวเองเข้าไปอยู่ในภาพค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่คูทำค่ะใครไม่ทําแล้วแต่ค่ะคชิตาทำเอารูวเตงไปแปะในบ้านเอารูวเตงไปแปะในรถเอาลูปไปแปะตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างทุกวันนี้ได้ไปทุกที่ที่ทําได้ทุกอย่างที่เขีียยนได้ททุกกอ่่างโปรรแม มาจากไหนคะจิตใต้สำนึกมันเหนียวนามันดึงดูดไงอย่าแปลกใจรูปคุณก็ไม่ทําแค่ตัดแปะในมือถือคุณก็ไม่เรียนรู้เซิร์ชก็ได้ค่ะวิธีใช้แอปตัดต่อรูปทํายังไงนั่งเรียนไปสิย t u b e ว่างตั้งเยอะเห็นดูละครน้ำเน่าอยู่เอาเวลามาสร้างชีวิตจริงๆนี่ยากอ๋อถ้าคิดว่ายากก็ยากค่ะมันเป็นคุณจะเป็นคุณรับคําสั่งตัวคุณอยู่แล้วคุณบอกคุณเปลี่ยนชีวิตยากคุณก็เปลี่ยนชีวิตยากค่ะคุณบอกคุณเปลี่ยนชีวิตง่ายคุณก็เปลี่ยนชีวิตง่ายค่ะเพราะสมองคุณัันนส่งแบบ้ คุณประมวลความรู้คุณสิตาแล้วคุณก็บอกว่าครูคงทําได้คนเดียวเออคุณสิตาเลยทาได้คนเดียวมึงเลยทาไม่ได้แต่ตอนที่ครูเรียนรู้ค่ะใครที่ประสบความสำเร็จครูบอกว่าเขาเป็นได้กูเป็นได้กูจะทุกข์สติให้ดูเขาเป็นได้กูเป็นได้กูจะทุกข์สติให้ดูไม่ได้ดูถูกเขานะคะแต่บอกว่าเราจะสร้างตำนานหน้าใหม่ให้กับประเทศอ่ะยินดีที่เขาทําได้แต่เชื่อว่ากูทําได้เหมือนกันกูจะทุกข์สติให้ดูครูพูดอย่างนี้ตลอดค่ะใครที่สาเร็จเร็วกูจะทุกข์สติให้ดูใครว่าสาเร็จเร แล้วกูก็ทํามันด้วยใจแห่งความสุขค่ะและท้าทายกับตัวเองตลอดเวลาค่ะอธิษฐานจิตแล้วก็ทำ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 นั่งสมาธิทําทุกอย่างที่จักรวาลชอบลืมตาม,มานั่งสมาธิไม่เคยทําอะไรที่จักรวาลไม่ชอบเลยนินทากันเหรอไม่เอาฟังเรื่องลบเหรอไม่เอาคุณกินเหรอไม่เอาอะไรที่จักรวาลไม่ชอบไม่ทําทําเฉพาะสิ่งที่ดึงดูดได้เท่านั้นอยู่ในขึ้นหนึ่งอย่างเดียวค่ะเพราะฉันอยากเปลี่ยนชีวิตเพราะฉันตัดสินใจที่จะพลิกชีวิตเพราะฉันจะไม่ใช่อีตาคนเดิม ถ้าคุณยังมีนิสัยเดิมๆม,มันก็จะทําให้คุณกลับไปเป็นคนเดิมหรือแย่กว่าเดิมก็แค่นั้นเองคุณเลือกที่จะไม่เป็นคนเดิมอ่ะอีตามันตายไปจากครูสิตาแล้วอีตาที่ลมเหลวถ้าจะเป็นเจตาก็เป็นเจตาที่น่ารักดังนั้นถามตัวเองค่ะวันนี้ไอ้ความสําเร็จรวดเร็วและไวของเราอะ่ะเราสั่งหให้มันรวดเร็วและไวและมันง่ายอะ่ะสอดคล้องกันหรือเปล่าทาแล้วมันเชื่อมต่อหรือเปล่าตื่นมา ขอบคุณก็ไม่ขอบคุณคำศัพท์ด้านดีพูดวันหนึ่งไม่ถึงร้อยพูดคาศั์ด้านลบเป็นล้านความเชื่อมั่นในด้านดีคิดมีโกะหมดแต่ความเชื่อมั่นด้านลบแม่งเป็นล้านไม่เคยเอาตัวเองเข้ามาเลยในการสัมผัสความรู้สึกจริงรู้สึกแต่เรื่องเพอ้อเจอด้านลบๆเป็นล้านพูดกับตัวเองว่าเราสําเร็จเล็กๆตอบย้ําแต่เรื่องห่วยแตกแล้วยังประสบความสำเร็จเร็วและใหญ่โนเว ดีมั่นคลค่ะคุณสั่งอะไรคุณได้แบบนั้นคิดเมื่อคืนดีมากดูยังกลับไปย้อนดูตัดสินใจจะเป็นดินแบบไหนเลือกเอาตัดสินใจเอาเองไม่มีใครมาคับค่ะชีวิตคุณคุณทําอะไรมันก็ไม่มีผิดหรอกค่ะเพราะมันชีวิตคุณคุณพอใจแล้วคุณเกิดมาเป็นคนคุณได้เจอทางรัฐระดับโลกแล้วคุณก็พอใจแล้วกับผลลัพธ์ที่เป็นอยู่แล้วแต่อัพทูยูคือแล้วแต่คุณหรือแล้วแต่มึงโอเคไหมคะเดียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องมาว้าวค่ะ ทักไปค่ะที่ไลน์แอดโค้ดเรื่องสกอร์ซิตาควาค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะได้คําสั์เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับการเงินการงานความรักความสุขนะคะและมันมีสูตรพิเศษสูตรว้าวที่ทําให้คุณพลิกชีวิตโคตรเร็วค่ะแต่มีเงื่อนไขคือคุณต้องเรียนฟรีและที่สาคัญคุณต้องโอนให้ผานถ้าครูตั้งกล้องไลสดราคาเปลี่ยนทันทีทุกวันที่ครูตั้งกล้องไลสดราคาเปลี่ยนไม่งี่เง่าค่ะเพราะครูจบไลสดไป24ชั่วโมงครูถึงกลับมาดังนั้นคุณต้องหาวิธีโอนให้ได้ก่อนที่คจะกลลับมาไสด ค,คอร์ดวาวนี้เหมาะสาหรับใครเหมาะสําหรับคนที่ต้องการพลิกชีวิตเร็วเหมาะสําหรับคนที่เรียนฟรีแล้วได้ผลและอยากจะแอดวานตัวเองขึ้นไปเหนือระดับยิ่งกว่าเดิมอีกเหมาะสําหรับคนที่อยากจะเป็นคนเหนือดวงกูเหนือจากคําว่าดวงทั้งบปและกูมีคําศัพท์มหาเทพที่จะพลิกชีวิตกูบางครั้งคุณกับครูอาจจะมีบางอย่างที่ต่างกางานันค่ะนอกจากภาษาแล้วการสะกดจิตตัวเองของคุณ มันอาจจะไม่เท่าครูค่ะคุณจะได้เรียนสูตรว้าวค่ะที่เป็นการสะกดจิตตัวเราค่ะสั่งให้ตัวเองแม่งมั่งขั่งอย่างเดียวเลยทํำยังไงคุณต้องไปเรียนในคอร์สเท่านั้นค่ะไม่มีสอนฟรีแน่นอนนะคะเพราะสอนฟรีคุณแค่ดูดผลลัพธ์ก็พอละนะคะไม่จำเป็นที่ต้องมาสอนฟรีคอร์สฟรีคุติตาเป็นพันๆคลิปค่ะคุณไปหาย้อนเอาถ้าคุณเองเรียนไม่ถึงขั้นเรียนปีไม่ได้ผลกรุณาอย่าลงค่ะ และที่สําคัญมากกว่านั้นคุณต้องใช้พลังกอรพาวเวอร์ในตัวคุณในการเรียนค่ะด้วยการอธิษฐานจิตถ้าคุณอธิษฐานจิตภายในหนึ่งถึงสาวันนี้คุณไม่มีผลลัพธ์ไม่มีเงินมาเรียนอย่าลงเรียนเด็ดขาดค่ะเรียนฟรีกับครูต้องเอากําไรจากการเรียนฟรีกับครูมาลงเรียนเท่านั้นไม่งั้นอย่าเรียนค่ะคุณไปเทนบวกให้ได้ค่ะยังดึงดูดเงินได้กระจิตลิตอยู่นั่นหมายความว่าคุณเทนตัวเองบวกไม่ขาดภาษาทางการเงิน,นโคตรแย่เลยไปเพิ่มอีกค่ะไปเพิ่มอีกค่ะคุณอยากได้ภาษามาหาเทพรอเรียนในคอร์คคค่ะะโอเม ทักไปที่ไลน์แอดโค้ด under score สตารราคาพิเศษนะคะวันนี้สําหรับคนที่เรียนคอร์สวาวนี้ราคาขึ้นไปสูงสุด1นึ0 0 0สบาทแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ลงคอร์สวาวนะคะเรียนออนไลน์7วันนะคะเริ่มวันที่29เมษายนสําหรับคนที่เรียนนะคะเป็นพรีเมียมนะคะพรีเมียมราคาอยู่ที่15,900าบาท15,900่หายบาททักไปที่ไลน์แอดโค้ด under score สําร์สำหรับ v i p รับอีก10คนสุดท้ายนะคะ v i p อยู่ที่ราคา35,000บาท 3 5 0 0 0นาบาททักไปที่ไลน์แอดโค้ดอันเดอร์สกอร์ิตาเรียนไม่เรียนก็แล้วแต่คุณคอสเปิดเมื่อไหร่แสนแปดเมื่อนั้นนะคะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาทักไปที่ไลน์แอดโค้ดอันเดอร์สกอร์ิตางี่เงา่าไรเงื่อนไขไม่รับทุกกรณียินดีคืนเงินค่ะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตานั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งค่ะเพราะคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดสวัสดีค่ะเล็บยูเอออย่าลืมไปติดตามท ok ิกตอกครูด้วยนะตอนนี้คนเข้ามาติดตามเยอะมากเลย